การอ่านตำรารู้แบบนั้นนะไม่ได้ปฏิบัติมันไม่ได้เกิดผลเลย นะ ยิ่งรู้มากก็ยิ่งทุกข์มาก เพราะมัวไปจับผิดแต่คนอื่น พระธรรมวินัยต่างๆพระธรรมพระวินัยเราเรียกว่ามันต้องมีธรรมก่อนนะ วินัยมันเกิดทีหลังนะ ในสมัยพุทธกาลนี้เราย้อนไปดู พระพุทธเจ้าตรัสรู้ก็ยังไม่มีพระธรรมนะไม่มีวินัยนะ มีแต่พระธรรม จนโกณฑัญญะ ปัญจวัคคีย์ทั้งห้าบรรลุธรรมตาม ก็ยังไม่มีพระธรรมพระธรรมมีพระวินัยนะ ตลอดตั้งแต่วันตรัสรู้ ถึงสิบสาม สิบสามปีนะสิบสามพรรษารวมแล้วสิบเก้า สิบเก้าพรรษาจากหกยังไม่ตรัสรู้เนาะ ยังไม่มีนะพระวินัย อะ จำไว้พระวินัยเป็นต้นบัญญัติเขาจำไม่ผิดตอนพระพุทธเจ้าตรัสรู้แล้วสิบสี่ปีนะ ค่อยเกิดพระสุทินขึ้น นะที่จะพูดถึง พระสุทินปาราปาราชิกข้อที่หนึ่งเกิดขึ้น ทำไมจะไม่รู้ล่ะเรื่องผิดเรื่องถูก ไม่มีธรรมมันจะมีศีล มันเป็นไปไม่ได้ ถ้าไม่กลัวบุญกลัวบาป ถ้าไม่มีธรรมในใจ จริงไหมมีธรรมมีสมาธิมันก็มีศีลมันมีครบแหละ ถ้ามีธรรมมันจะไม่ทำชั่วเราทำดีแล้วนะ ถ้าเจริญในฝ่ายกุศลแล้ว ที่จริงธรรมวินัยมันเป็นอันเดียวกันหมดแหละ มีศีลมีวินัยนะ มึงไม่อยากมีมั่งหรือศีลนะวินัยอ่ะ จริงไหม มันสวนทางมากนะธรรมกับโลก ตำหนิตนคือบัณฑิต ตำหนิคนอื่นนะคือคนพาล ตำหนิตนคือบัณฑิต เนาะ เราต้องมาแก้ไขมาแก้ ปฏิบัติเพื่อจะฝึกฝนตัวเองอบรมจิตอบรมใจฝึกอบรมกายตัวเองอะเนาะ เห็นไหม ที่หนึ่งที่สองก็ต้องลงมาทำความเพียรเห็นไหมพวกเรา ฮะ นี่